ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพงทรงชูดันดง ถึงกายมองมน แดดฝน ไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ชาวประชาชื่น ใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผ่องดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานามไกล เผ่าไทย ภูมิใจล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งอื่นใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นฝัน พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิ
เจ้าก็ดีนะครับ
ต
แล้วก็เราจะเข้านะครับ
รัก
ตลอดจนท่านกับผมและคุณ
แต่
นปรุ่นสองนะครับ
ขอพลีชีพแทน
ผมพอได้ยินข่าวว่าจะมีการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำชานะครับใน รุ่นสองนะครับก็นอนไม่หลับหลายคืน แต่ผมมันถนัดนะเลี้ยงเขาไม่ดี ผมเนี่ย ถ้าหากมีกิจกรรมนะครับ ในภาพรวมของรุ่นนะครับครั้งต่อไปถ้าจะให้คุณกัญจนาและผมรับใช้นะครับยินดีนะครับท่านนายก
เป็นนป ช่องนี้ครั้งที่3นะครับ กินกาแฟ กินกาแฟแลบ้านเพื่อนครั้งที่10นะครับ วันนี้นะครับก็ คุณกาญจนาทวีรัตน์รับเป็นเจ้าภาพนะครับ เราก็คงจะต้องมี ครั้งที่11 12จนไปถึงครั้งร้อยนะครับจน หากว่าเรายังมีกำลังเราน่ายังไม่หยุดนะครับเพราะว่า ความรักนะครับความรักในเพื่อนความรักมันไม่ความรักที่แท้จริงมันไม่มีวันท้อแท้ครับ รักกันได้ตลอดไปเช่นเดียวในความรู้สึกที่เรา มีกับคุณครูของเรานะครับ ผมข้อแก้กับพวกเรานะครับแล้วปิดท้ายก็คือเรื่องของพวกเราถึงผมในฐานะที่เป็นประธานรุ่นนะครับผมก็จะเป็นผู้นำเสนอ เรื่องราวต่างๆในการพบปะพูดคุยกันนะครับเป็นลำดับเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้คือ เราจัดมา10 ครั้งครั้งที่10นะครับอันแน่นอนครับงานทุกอย่างมันมีความผิดพลาดนะครับ
โทษทำไมน้องทำเมินลอกที่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย เพราะวันปันใจว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่ควรควันตา วันนี้จะนิ่งไม่ควรควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม โอ้ทำไม น้องทำเมินลอกที่เดินเที่ยว
มาร่วมด้วยนะครับ แต่พวกเราได้ร้องเพลง ในความประชาบำรุงนะครับ เขาหยิบมาเป็นเรื่องที่นี้นะครับ เราได้เอาเพลงนี้มาร้อง เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์สมศักดิ์เป็นคนแต่ง แต่ก็ พวกเรานะครับโรงเรียนเกิดเลยนะครับพยายามที่ จะร้องนะครับเพลง ในหลายๆโอกาสนะครับ ผมอยากจะบอก ทุกคนนะครับว่า เราได้ร่วม มีความเขานะครับ ทุกครั้ รับจะร่วมกันเรา
แต่เจ้าของหลวงพ่อรุ่นช่องนะไม่ใช่ว่าโรงเรียนหลวงพ่อนะขอเจ้าของ
ร้องเพลงนี้ ก็ถือว่าเป็น
เจ้าพ่อหลวงพ่อรุ่นช่อง
สิ่งที่ดีนะครับ
เพราะว่า
อันนี้ก็คือ
ก็เลี้ยงผมจะได้ออกไปรอง
ความรู้สึกแรกเลยนะครับที่ รู้สึกกับการมา
เรียนเป็น
ประชุม
เพลง
กันแบบนี้นะครับ
ของผมช่องเลย
มันไม่เป็นทางการมา
นี่อาจารย์แต่งเพลงรุ่นช่อง
แต่ก็มีความเป็นกันเองด้วยนะครับ
ฉะนั้นจะลืมตรงนี้ให้ครูเป็น
ทีนี้
เพลงที่เรา
วันนี้ได้มาเห็น ครอบครัวของอาจารย์จำรานะครับ ก็รู้สึก ภูมิใจด้วยนะครับ เพราะว่า ได้สร้างไว้ นะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็มีความรู้สึก หนึ่งไปถึงวันเก่าๆนะครับที่เราอยู่ร่วมกันที่โรงเรียนนครประชาบำรุง นะครับวันนั้นเราก็ขาดไม่ได้ว่า เดี๋ยวนี้นะครับเราก็ต้องให้ความรู้กับตัวเองเต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยครับ ถ้าผู้ ได้ทำหน้าที่แล้วก็ผิดพลาดในบางเรื่องนะครับผู้หวังว่า นักเรียนทุกคนคงจะให้อภัยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะทำดี100%หรือว่าเกินร้อยนะครับ แต่ส่วนที่ผิดพลาดกันนะไม่ได้มีเจตนาหลายนะครับ
ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจ
ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณสำหรับเจ้าของบ้าน บ้านนี้เป็นบ้านในฝัน ของครู ก่อนอื่นนะครับไม่อยากจะพูดคำว่าครู พอหลุนนี้เขาเรียกครูว่าผีทุกคน ผมแต่ฉันไม่เคยเรียกครูว่าครูเลยเรียกผีตลอด เรียกวิชามาโดยตลอดพอมา สมัยที่ครูเป็นม้อนครูอายุ22 ปี 23 ปีพอเรากอายุเรา17 14 16คือมันต่างกันประมาณ3-4 ปี ซึ่งตอนนี้เหลือจากว่าน้องสาว ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเจอ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวง
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ประดิษฐ์และก็อาจารย์สุชาติเป็นอย่างสูง
เดินไหน หมื่นแสนก็แม้นได้เลย เอานี้สุดท้ายค่อย เปรียบเลยงามนั้นได้มา สุดใดไม่เคยตา อยู่บน ฉันใจก็ว่า ได้ทำให้ข้าดี
ร้องเพลงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้
เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ข้า เขาเรียกความรัก รักมันคงไม่อยากเกิด ที่จะเดิน
รักเธอ เรื่อยไปไม่มีวัน
เพราะใจเจ้างามสวรรค์ เมืองฟ้า ลมลมพลิ้วโปรยมา ใจผวา ลอยเลื่อน ระทมระเทือนระทึกไทยไหล เพื่อนใจนึกอยากเป็นเพื่อน มีน้อง เราก็เฝ้าแต่คอยดวงใจลอยคอยหา
เชิญครับเลยครับ